มีใครที่ยังลังเลอยู่ไหมครับว่าจะเลือก top ไม้แท้หรือว่า top ไม้ particle ดี เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าความแตกต่างของไม้แท้กับไม้ particle เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วก็วัสดุลักษณะของตัวไม้เนี่ยมีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไม้ particle ก่อนเลยนะครับชื่อภาษาไทยเนี่ยเราก็เรียกกันว่าไม้ particle ใช่ไหมครับชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า particle board นั่นเองครับ particle board เนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นการนำเศษไม้ยางพาราครับขนาดเล็กนะแล้วก็ไม่ได้บดละเอียดมากนะครับจนถึงขั้นเป็นผงเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่าขี้เลื่อยเนี่ยนะครับโดยขี้เลื่อยเหล่านี้เนี่ยครับจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเนาะบางเศษก็มีขนาดใหญ่บางเศษก็มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็นำมาผ่านกรรมวิธีในการอัดบดเป็นแผ่นนะครับผสมกาวแล้วก็ผ่านกระบวนการทางเคมีจนได้แผ่นไม้ที่มีขนาดแตกต่างกันครับเช่นแผ่นไม้ขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรคูณ สองจุดสี่ห้า เมตรครับโดยความหนาของไม้ที่นิยมนำมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับก็จะมีความหนาต่อแผ่นอยู่ที่ประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรและ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแล้วแต่คุณภาพด้วยนั่นเองครับโดยพื้นผิวด้านนอกนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางผู้ผลิตไม้ particle เนี่ยจะปิดทับด้วยกระดาษพิมพ์ลายไม้นะครับแผ่นฟอยล์หรือว่าแผ่นเมลามีนครับก่อนการใช้งานเนาะงานไม้ชนิดนี้นะครับนิยมนำไปทำเฟอร์นิเจอร์อันดับต้นๆในอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากมีราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับและด้วยความที่เศษไม้เศษขี้เลื่อยเนี่ยมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถูกนำมาอัดเนี่ยจึงทำให้มีอากาศแทรกอยู่ด้านในระหว่างช่องว่างของเศษขี้เลื่อยด้านในด้วยเช่นกันครับและอันนี้นะครับก็เป็นที่มานะครับของไม้ particle เกิดมาอย่างไรนะครับมีกรรมวิธีในการผลิตอย่างไรนะครับต่อมาครับเราจะมาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียของไม้ particle นะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยนะครับคือไม้ particle เนี่ยราคาถูกมากนะครับมีน้ำหนักเบาขนย้ายสะดวกแล้วก็เป็นที่นิยมใช้ในวงกว้างนะครับหาซื้อได้ง่ายเนาะต่อมานะครับเรามาดูข้อเสียของไม้ particle กันบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือวัตถุดิบโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับไม่สามารถโดนน้ำได้เพราะว่าอาจจะยุ่ยนะครับเปื่อยได้แต่ว่าที่มันโดนน้ำได้เนี่ยเป็นเพราะว่าพื้นผิวด้านนอกเนี่ยปิดเอาไว้นะครับทำให้มันสามารถรองรับน้ำได้นั่นเองครับแล้วก็ไม่สามารถพ่นสีบนตัวงานได้นะครับปิดผิว พี วี ซี ได้แบบไม่เรียบแป้นะครับเนื่องจากขี้เลื่อยที่นำมาอัดเนี่ยมีขนาดที่ไม่เท่ากันนั่นเองครับแล้วก็อาจจะมีเชื้อราขึ้นได้นะครับต้องหมั่นคอยดูแลอย่าทำให้ห้องมีความชื้นมากจนเกินไปครับต่อมานะครับเรามาดูไม้แท้กันบ้างนะครับว่ามีขั้นตอนมีการผลิตอย่างไรบ้างนะครับไม้แท้เนี่ยนะครับชื่อแบบไทยเนี่ยมันก็เรียกได้สองอย่างนะครับว่าไม้แท้หรือว่าไม้จริงนั่นเองครับแล้วก็สามารถแยกออกได้ไปหลากหลายชนิดเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเนื้อไม้ของไม้แท้เนี่ยกับอายุการใช้งานของเนื้อไม้ที่โตนะครับก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของราคาและก็การนำมาใช้งานด้วยนั่นเองครับถึงแม้ว่าไม้นั้นนะครับจะมีประเภทเดียวกันนะครับชนิดเดียวกันเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะนับเป็นแบบหน้าไม้ท่อนนะครับตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับเรื่องความหนาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าเนื้อไม้จากธรรมชาติที่เป็นเนื้อไม้ชิ้นเดียวเนี่ยมาจากธรรมชาติเลยจริงๆนะครับไม่ได้ถูกบดไม่ได้ถูกบีบอัดมานะครับเหมือนไม้ที่กล่าวมาข้างบนก็คือไม้ particle นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยความทนทานจะสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการอบน้ำยาเพื่อป้องกันเชื้อราแมลงปลวกแล้วก็มอดกินไม้ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำในตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับเรามาดูข้อดีของไม้แท้กันบ้างดีกว่านะครับข้อดีนะครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันก็คือเรื่องของความแข็งแรงคงทนนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุไม้นะครับว่าอยู่ในระดับที่พอดีหรือเปล่านะครับต่อมาครับคือความสวยงามครับแล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยจะได้สัมผัสกับลายไม้นะครับเห็นเนื้อไม้จากธรรมชาติจริงๆนะครับนี่เป็นความสวยงามพิเศษของความเป็นไม้แท้นั่นเองนะครับต่อมาครับคือข้อเสียของไม้แท้นะครับอย่างแรกเลยคือมีราคาที่แพงสุดนะครับแพงมากๆแล้วก็หายากด้วยนั่นเองนะครับสองครับต้องดูดีๆนะครับว่าไม้แท้ที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีอายุเก่าแก่มากน้อยเพียงใดนะครับถ้าได้ไม้อายุน้อยๆเนี่ยก็จะทำให้ไม้ไม่แข็งแรงนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องปลวกแล้วก็เรื่องแมลงต่างๆนะครับการที่เราจะทำให้ไม้มันอยู่ได้นานขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทาน้ำยาเคลือบรักษาเนื้อไม้นะครับอันนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องดูแลสม่ำเสมอนั่นเองครับข้อที่สามนะครับควรหมั่นทาน้ำยาดูแลรักษาเนื้อไม้อย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเนื้อไม้แท้เนี่ยมันมีความ sensitive พอสมควรนะครับถ้าเราไม่ได้ทาเคลือบมันเนี่ยเราจะโดนปลวกโดนแมลงเข้าไปอยู่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยต้องดูแลให้ดีเลยนะครับมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองครับทีนี้นะครับพอเรารู้ถึงความแตกต่างของแต่ละแบบแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนลองดูแบบนี้ครับคือถ้าใครเนี่ยที่มีงบประมาณจำกัดนะครับผมอยากให้ลองเริ่มที่ไม้ particle ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าไม้ particle เนี่ยมีราคาที่ถูกกว่ามากๆนะครับน้ำหนักเบากว่าเคลื่อนย้ายสะดวกกว่านะครับแล้วก็มีสีสันให้เลือกมากกว่านั่นเองครับที่สำคัญเลยนะครับเราใช้ไปนานๆเนี่ยเราอาจจะเบื่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ไม้ particle เนี่ยมันก็จะมีราคาที่ถูกสามารถเปลี่ยนได้บ่อยกว่านะครับหรือว่าบางทีใช้ไปนานเริ่มมีรอยเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่เป็นข้อดีเนาะส่วนใครที่อยากใช้ไม้แท้นะครับผมแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับพวกไม้แท้เนี่ยจะมีรูปทรงที่สวยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการเลือกใช้ไม้แท้เนี่ยก็ต้องดูเรื่องของอายุไม้เป็นหลักนะครับแล้วก็ชนิดของไม้ที่เราจะนำมาใช้งานด้วยนะครับเพราะว่าชนิดของไม้แต่ละอันเนี่ยก็จะมีลวดลายมีโทนสีมีเนื้อที่แตกต่างกันนะครับก็อยากให้ลองดูนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระวังเลยนะครับก็คือพวกปลวกแล้วก็แมลงนะครับถ้าใครคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ขยันดูแลขนาดนั้นเนี่ยก็การเลือกไม้แท้ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครโอเคมีดูแลได้นะครับขยันเคลือบน้ำยานะครับเพื่อที่จะป้องกันปลวกป้องกันแมลงเนี่ยสามารถเลือกซื้อไม้แท้ได้เช่นกันนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าไม้ particle กับไม้แท้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหา top โต๊ะนะครับก็อาจจะมีความลังเลว่าเออไม้ particle ดีไหมไม้แท้ดีไหมนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนแรกนะครับผมว่าอันนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนเนาะผมสรุปให้อีกครั้งนะครับใครที่อยากเปลี่ยนบ่อยๆชอบสีสันเนี่ยก็อาจจะไปไม้ particle เลยนะครับหาง่ายราคาถูกสีสันให้เลือกเยอะแยะเนาะแต่ว่าใครนะครับอยากได้แบบซื้อทีเดียวอยู่ยาวๆนะครับเป็นคนชอบงานไม้อยู่แล้วเนี่ยผมว่ายังไงไม้แท้ก็ตอบโจทย์นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนเนี่ยได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ